สวัสดีครับคลิปนี้จะพามารับชมวิธีการทำฝ้าเพดานรอบนอกนะครับ ที่ช่างเอี่ยวกำลังทำตอนนี้นะครับเป็นฝ้าเพดานรอบนอกนะครับ เป็นแผ่น สมาร์ทบอร์ดนะครับ เป็นแผ่นเหมือนกับไม้ระแนงนะครับ ที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวมีวิธีการทำยังไงทำแบบไหนไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ช่างต้องตีเอาเป็นเส้น guideline ก่อนนะครับนี่ เส้นล่างเราไม่เอานะครับ เราจะเอาเส้นด้านบนนะครับ พอตีเตา guideline เสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่างก็จะตัด นี่ จะตัด C-line นะครับ เตาเราตีสองข้างนะครับ ข้างนี้ด้วยนะครับ เราก็ตัดตามที่ช่างเขียนนะครับ 95 เซนนะครับ ก็มายิง นี่ก็เป็นการยิงปืนลมนะครับ นี่ ยิงปืนลมเข้าไปนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ยิงปืนลมนะครับ เราจะ ทำระยะห่าง 40 เซนนะครับ ตอนนี้นายช่างก็กำลังยิง โครงหลักนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พอเรายิงโครงหลักเสร็จแล้วเราก็จะมายิงตัวเมนนะครับ ตัวเมนด้านยาวนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง จะใส่เมนหลักนะครับ ตอนนี้ น้องเจนนะครับก็กำลัง สอด ตัว C-line เมนหลักนะครับ ให้ช่างเอี่ยวนะครับ ช่างเอี่ยวก็จะสอดประกบกันเสร็จแล้ว ช่างเอี่ยวก็จะยิงนะครับ ยิงตัว เมนยาวนะครับ ใส่กับตัวเมนละแนงนะครับ C-line ของเราก็ใช้ C-line ขนาด ความหนาอยู่ที่ 0.7 นะครับถึง 0.8 นะครับ ช่างเอี่ยวก็กำลังทำการ ยิง สกรูนะครับ ทุกตัวนะครับ เมนยาวของเราจะใช้ 4 เส้นนะครับ นี้ก็จะเป็นตัวเข้ามุมนะครับ จะใช้ C-line ประกบกัน 2 เส้นนะครับ แล้วก็ใช้เมนหลักมาไขว้แล้วก็ยึดใส่กันนะครับ นี่จะเป็นมุมกว้างๆนะครับ เป็นขั้นตอนการยิงโครง C-line นะครับ นี่จะเป็น ตัวเมนยาวนะครับ4เส้นนะครับแนบผนัง2นะครับ แล้วก็ตัวกลางอีก 2 เส้นนะครับ ดูโครงแข็งแรง มากๆเลยนะครับ เพราะว่าต้องมารับแผ่น สมาร์ทบอร์ดนะครับ นี่เป็นด้านภายในนะครับ นี่ซีลายตัวที่เป็นระแนงนะครับ เราจะ ทำเป็นลายตั้งนะครับ จะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมครับ เป็นมุมเข้า ฉาก 45 องศานะครับ คำว่า 45 องศาคือเราจะตัดนะครับ เราจะตัดแผ่น 45 องศามาใส่นะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวก็กำลังเริ่มยิงแผ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวและช่างเจนนะครับ ก็กำลังยิงแผ่นแล้วก็ใช้บักเต้านะครับ ดีดก่อนนะครับ ให้ได้มุม 45 องศา แล้วก็จะนำลงมาตัดนะครับ โดยใช้ลูกหมูในการตัดนะครับ ตัด 45 องศานะครับ แล้วค่อยเอาขึ้นไปยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ นายช่างนะครับ ก็จะเอาขึ้นไปวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันได้ตรงร่องหรือเปล่านะครับ ที่เห็นเป็นร่องตัวยูนะครับ ร่องของแผ่น 45 องศาจะต้องลงล็อกกันนะครับ ลงล็อกลงร่องกันกับแผ่นที่ติดไปแล้วนะครับ มันถึงจะเข้า 45 องศาได้ออกมาสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้รับชมนะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวตีบักเตานะครับ วัดแล้วเรียบร้อยนะครับ วัดแล้วก็จะมาลงตีบักเตานะครับ นี่ดีดตับนะครับ พอดีดตับเสร็จแล้วก็ใช้ลูกหมูในการตัดนะครับ นี่นะครับ ช่างก็กำลังทำการตัดมุม 45 องศานะครับ พอช่างเอี่ยวตัดมุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำขึ้นไปยิงสกรูนะครับ สกรูเราใช้สกรูขนาด 6 หุนนะครับ เป็นเกลียวฝังนะครับ หัวสว่านนะครับ แต่ปลายนั้นเป็นปลาย เรียบแหลมนะครับ นี้ช่างเอี่ยวก็กำลังยิงสกรูนะครับ ในแผ่นที่เรา วัด 45 องศาเมื่อกี้นะครับ เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ กำลังทำการยิงสกรูลงไปครับ ยิงสกรู ตรงเส้นเมน ยาวนะครับ ยิงเสร็จแล้วเราก็จะยิงไม้มอบนะครับ เสร็จทุกอย่างเราจะใส่ไม้มอบนะครับ ทีหลังนะครับ ยิงแผ่นเสร็จนะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวก็กำลังยิงแผ่นที่เป็นแผ่นตรงนะครับ แผ่นตรงเราก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับ บ้านของเราก็จะอยู่ที่ความยาว 95 เซนนะครับ แผ่นแผ่นหนึ่งนะครับ ความกว้าง 60 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่เมตร 20นะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในนะครับ โครงเข้าภายในนะครับของ โครง เพดานรอบนอกนะครับ นี่ช่างเอี่ยวก็ยังยิงไปเรื่อยๆครับยิงตามโครงซีไลน์ตัวยาวนะครับ ยิงฝังลงไปประมาณ 1-2 มิลนะครับ เพื่อที่ช่างจะได้โป๊ยาแนว ให้สนิทกับตัวแผ่นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านล่างครับ ช่างเอี่ยวก็กำลังยิงไปเรื่อยๆนะครับ ยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆนะครับ ยิงก็ตรงกันนะครับส่วนที่เป็นแผ่นประกบกัน ช่างก็จะย้ำนะครับย้ำน็อตคู่นะครับหรือว่าย้ำน็อตสกรูคู่นะครับคู่กันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นมุม 45 องศานะครับที่เราทำนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ให้มันตรงกับตัวเชิงชายนะครับแล้วก็ตัว มุมเสาบ้านนะครับจะออกมาสวยทันทีเลยนะ นี่เป็นการรีวิว ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ไม้มอบเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นมุกหน้าบ้านนะครับ เป็นมุกซ้ายขวานะครับอันนี้เป็นมุม 45 หน้าบ้านนะครับ ที่ผมบอกว่ามุม 45 ของเชิงชายต้องตรงกันนะครับทั้งไม้มอบแล้วก็ทั้งแผ่นนะครับตรงกันกับมุมเสานะครับ อันนี้เป็นมุกหน้าบ้านนะครับ นี่คือการเข้ามุม 45 องศาครับหัวใจหลักของการทำฝ้าเพดานรอบนอกก็คือทำมุม 45 องศานะครับจะสวยนะครับแล้วก็ งามนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างบ้านครับ ติดไม้มอบเรียบร้อยนะครับส่วนติดกับฟินิชชิ่งผนังนะครับเราต้องใช้ซิลิโคนในการยาแนวนะครับ แล้วก็โป๊โปรเทคนะครับ skim เข้าไป skim ตรงหัวน็อตนะครับแล้วก็ขัดแล้วก็ ทาสีรองพื้นแล้วก็ทาสียิงได้เลยนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปการทำฝ้าเพดานรอบนอกนะครับ ก็ขอฝากผลงานทีมงานเราไว้ด้วยนะครับทีมงานปพนวิชญ์เอนจิเนียริ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ